สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดค่ายแคทเทอร์พิล่านะครับ เป็นรถขุดในตำนานก็ว่าได้ครับ แคทเทอร์พิล่า E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี นะครับ โอ้เล่นลึกสุดบูมเลยพี่น้องครับ แม่จัดเต็มเลยครับ โอ้ สองร้อยสิบไปแล้วพี่น้องนะ เมื่อเช้าพา เอฟ ซี ไปซื้อครับ ห้าแสนห้า ออกตัวไปแล้วครับ สองร้อยสิบ deca ก็ E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี อ่า control กึ่งไฟฟ้านะครับ โอ้ย เจอน้ำมาพี่น้องอ่าร็อกกี้ร้อยเก้าห้า นี่ทีมงานเสียกลันนะครับทีมงานเสียกลัน เอ๊ะทำไมไม่ค่อยชัดอ่ะ ดูกันเต็มๆฝั่งนี้ก่อนครับ จะเห็นได้ว่ามีน้ำนะน้องถ้าถ้าพังลงมาก็เป็นเรื่องครับ รุ่นนี้ตัวนี้ยกเครื่องใหม่แล้วครับ ใช้ปั๊ม เค สาม วี ครับ อ่าเป็นงานเกาหลี เครื่องก็น่าจะเป็นเครื่องของ อ่าสาม สามหนึ่งสองนะพี่น้องนะ ก่อนจะเป็น E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี นี่เป็น E หนึ่งร้อยสิบ ครับ E หนึ่งร้อยสิบ นะครับ E เจ็ดสิบ E หนึ่งร้อยสิบ E สองร้อย แล้วก็มาเป็น E เจ็ดสิบ บี แล้วก็ E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี E สองร้อย บี นะครับ แล้วก็มาเป็น สามสองศูนย์ วี หนึ่ง สามสองศูนย์ วี สอง นะครับ หรือว่าเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสองนะครับ แล้วก็มาเป็น สามสองศูนย์ บี บี วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็ C นะครับ ซี แอล แล้วก็ D แล้วก็ ดี ซี จี แล้วก็มาเป็น ดี ทู นะครับ ดี ทู จี ซี แล้วก็มาเป็น สามสองศูนย์ Next Gen แล้วก็ สามสองศูนย์ จี ซี ถ้าเป็นรุ่นเล็กก็ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี สามหนึ่งสอง ดี ทู สามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งสอง บี โอ้เยอะแยะนะพี่น้องรหัสแคทเนี่ย อ่าถ้าพูดนี่ งงกันเป็นแถวเลยครับ ร็อกกี้ไปแล้วครับร้อยเก้าห้า โอ้เล่นสุดบูมเลยเนี่ย อ่า เอาดินแข็งไปใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจะเปิดน้ำออกพี่น้อง เปิดน้ำจับปลาหน่อย บ่อนี้นี่ครับโอ้น้ำเต็มเลย เดี๋ยวจะสูบออกครับ เพราะว่าเจ้าของจะเลี้ยงปลาบึก พี่น้องจำได้บ่อบ่อนี้มาร์คเทนเคยมาเจาะครับ มาร์คเทนเคยมาเจาะที่ว่า ผมลงให้ดูครับกับพวกพี่หลงนะวิ่ง อืมดูลึกดิ พี่น้องลึกกี่เมตรครับเนี่ย เดี๋ยวนับให้ดูก่อน นี่เล่นสองชั้นนะครับเล่นสองชั้นเลย ประมาณหกเมตรครับ กะเจ้าของกะจะลงปลาบึก ลงปลาบึกก็จะได้ ปลาบึกชอบชอบ ชอบอยู่น้ำลึกๆครับ โอ้ดูท่ายืนนะ อ่าต้องสโลปไป คันนี้ก็ซื้อมาจากสุรินทร์ครับ โซ่นั้นเซ็ตมาใหม่ใช้โซ่เกาหลี นะครับ เครื่อง ตัวนี้น้ำหนักอยู่มันสิบสองตันครับ อายุนามประมาณสามสิบ สามสิบปีขึ้นนะพี่น้องนะครับ Cat E ร้อยยี่สิบ บี โอ้สามถึงสี่สิบ สามถึงสี่สิบไหม โอ้นานนะนานละ รุ่นนี้สู้แข็งนะครับเจาะแข็งสบายเลย เปลี่ยนเทอร์โบมาใหม่ฟิตเครื่องมาใหม่ เปลี่ยนโซ่ใหม่ นะครับ อ่ะ ดูกันใกล้ๆเลยพี่น้องนะพูดลึกมากครับ ผมเสียวเลยครับเนี่ยยืนใกล้ๆนี่ลึกดูดิพี่น้องนะ โอ้ เออกั้นอย่างนี้ดีครับกั้นไว้เลย โอ้ตักสาม รุ่นนี้มีขายนะพี่น้องครับ E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี เก่านอกลองไปหาดู อาจจะสวดทรงเขาไม่สวยแต่ว่าความแข็งแกร่งเขา ลูกอึดลูกทนนั้นแม่ถือว่าสุดยอดครับรุ่นนี้ ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ แหมดัดแปลงเป็นกรองแก้วเลยครับ โซ่ก็ใส่หมดไปสี่ห้าหมื่นนะพี่น้องนะทั้งโซ่ทั้งน็อต ทั้ง roller เซตใหม่เลย แอร์เสียครับเมื่อวานแอร์เสียไปแล้ว ช็อตครับพี่น้องแอร์ช็อต ตัวนี้เร็วครับ แต่ก่อนรุ่นนี้ใช้ปั๊ม ไดกินนะพี่น้องไดกินแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ อายุเยอะปั๊มก็มีปัญหาก็เลยเปลี่ยนเป็น เค สาม วี ของเกาหลีครับ ใส่งานเกาหลีเลยครับ อ่ะ ร้อยเก้าห้าไปแล้วครับซื้อจากอู่สงวนศักดิ์ ประมาณเจ็ดปีแล้วครับ คันนี้ เจ็ดปีซื้อมาล้านล้านห้าหมื่นนะพี่น้องนะ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับ อ่าอิส deca อ่าบุ้งกีก็มีหลวมบ้างครับ เอวเยิ้มโอ้รู้สึกต้อง จระบีใช่ใช่ บางทีจระบีก็หมดอายุนะพี่น้องเป็นยี่สิบสามสิบปีบางทีเราก็ต้องคว้านออกมา แล้วก็อัดจระบีใหม่เข้าไปนะครับ มันจะมีรูใส่เข้าไปในเอว นะครับรถรุ่นเก่าๆก็ต้องใส่ไปหน่อย เพราะว่าจระบีมันจะเป็นน้ำเลยครับ ดำแล้วก็เป็นน้ำสีน้ำตาล หมดสภาพครับ เออลูกผมยืนใกล้ๆพี่น้องนี่ นี่จะแซะ โอ้โหน้ำตรงนั้นนะ โอ้ผมกลัวจะพังพี่น้องนะ ตัวนั้นเดี๋ยวพังมาแน่ครับมีซึมครับ แต่พังก็ต้องกั้นใหม่ วันนี้วิ่งสามคัน ท่านใดมีรถดำก็มาวิ่งได้ครับทีมงานนี้นะครับติดต่อชาติ เจริญทรัพย์มาได้เลย อ่าส่วนรถขุดไม่มีปัญหานะเห็นแต่เก่านี่ก็ใช้ได้พี่น้องนะ อ่าเล่นกันเป็นร้อยเที่ยวแล้วครับ ร้อยสองร้อยก็เล่นได้นะ นะครับตอนนี้มีรถวิ่งแค่สามคัน ถ้ามาอีกสักสามสี่คันนี่พอดีนะพี่น้องเจ็ดคัน นะครับ ส่วนเรื่อง เรื่องการจ่ายนะครับ ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวชาติ เจริญทรัพย์รับประกันให้ นะครับ เอาหัวเป็นประกันว่าไม่มีเบี้ยวครับ แน่วันนี้พาไปซื้อครับพาไปซื้ออิซูเดก้า ตัว สองสองหนึ่งศูนย์ครับ โน่นนะพี่น้องดูเอานะ นี่ครับเพิ่งเพิ่งถอยมาเมื่อกี้นะพี่น้อง สองแสนวางสองแสน จัดไฟแนนซ์ไปสามแสนห้า นะครับ พาไปซื้อเลย นะครับผ่อนประมาณเดือนละ มันเดือนละหมื่นนะครับ เดี๋ยวไฟแนนซ์จะสรุปให้ดู เครื่องสองหนึ่งศูนย์ไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่น้องขับ ขับมาเลยนะครับใช้งานเลย เดี๋ยวจะไปนั่งดูรถ ห้าแสนห้าเขาหน่อย ว่ามันนิ่มขนาดไหน เดี๋ยวดู Cat E สองร้อย B เอ้ย E E ร้อยยี่สิบ B พี่น้องโทษที แม่บางทีก็พูดพลาดพลั้งไปขออภัยครับ E ร้อยสิบ B เก่านอกอยู่มาล้านสามนะครับล้านสามล้านสี่ล้านสอง ล้านหนึ่งนะครับแล้วแต่ชั่วโมงการบินแล้วก็อินวอยเป็นรถอินวอยพี่น้องนะ ลูกชายขับรถขุดพ่อขับรถดำนะครับ รับสมัครคนขับรถดำหนึ่งคนครับ นะครับ นี่ครับขับคันเดก้านี่แหละ แล้วก็ อยู่กินพร้อมครับ โอ้บูมก็มีปะครับมีปะนิดหน่อย แคทเทอร์พิล่าก็ตัวนี้ หุ้นส่วนระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกานะครับทำที่ญี่ปุ่นนะพี่น้องนะ รุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นได้ว่าเหล็กแข็งมากครับ โอ้รถสามสิบกว่าปีนี่ไม่ธรรมดานะ อ่ะ เอาหน้าดิน อ้าวทำไมมัน ขึ้นไปแนวนั่นล่ะ ทำไมตั้งท่า slope อย่างนั้นล่ะ ก็ขับรถขับรถขุดมาสองปีครับ ขับเองเลย เงินทองไม่รั่วไหลครับ โอ้ รีวิวไปรีวิวมาก็ง่วงนอนพี่น้อง แหม ดูคุณลึกกันพี่น้องนะนี่สองชั้นครับ สระเนี่ย น้ำเต็มนะครับ <laughs> โอ้ถ้าเปิดทะลักออกมาเนี่ย อ้าว ร้อยเก้าห้าไปแล้วครับ ร็อกกี้ เฮ้ รถปาเถียนครับ ร็อกกี้คันนี้ซื้อมาห้าสิบกว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะ ดูตับไตไส้พุงเขาพี่น้องนะ เครื่อง Cat เลย โอ้ เอา ในไปท่านั้นอ่ะเอ้ย เอา ไป ไป โอ้ นี่ครับปีนไปเลย ก็วิดีโอชุดนี้สิบหกนาทีครับผมชาติ เจริญทรัพย์ต้องขอจบด้วย รถขุดค่ายแคทเทอร์พิล่านะครับ อาร์ อี E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี พี่น้องใช้เครื่อง Cat นะครับ สี่สูบเทอร์โบใช้ปั๊ม เค สาม วี ครับแปลงเอา อ่าช่วงล่างแท็กก็สี่สิบห้าเซนนะครับน้ำหนักสิบสองตัน พุงกีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับอ่า สนใจก็ลองสอบถามคุยกันได้เกานอกนะพี่น้องถือว่าแข็งแกร่งรุ่นนี้นะครับ มีความเร็วสูงอ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ